เจ้า สิบ ที ดี เนี่ยมันจะเป็นเครื่องไซส์ใหญ่สุดแล้วครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น หก ยู แซด ฝาโหนกนะครับ หก ดับเบิลยู อะไรเนี่ย หก ดับเบิลยู เอฟ หนึ่ง ครับผมนี่ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะฮะ เดี๋ยววันนี้พาทุกท่านนะมาชมบรรยากาศในเซียงกงหน่อยครับ นี่กับร้านร้านนี้เลยฮะ พอดีไปเจอใน TikTok มาครับ เห็นเขาลงเครื่อง สิบ ที ดี วี สิบ Isuzu นี่เลยฮะ ที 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 นะ สาม ที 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 อะไรยนต์ เมืองใหม่เซียงกงวังน้อยครับพี่นี่ นี่ครับตรงเข้ามาก็เจอร้านเลย โลโก้เป็นอย่างนี้ สนใจเครื่องตัวไหนนะครับ ก็ลอง ติดต่อ ไปทางเพจนี้ได้เลยครับ ติดต่อเรื่องราคาเรื่องอะไรยังไงข้อมูลเพิ่มเติม detail ต่างๆนะ หรือว่าถ้าสนใจติดตามเรื่องความรู้นะฮะ สนใจเรื่องความรู้คือเขาจะมีช่อง TikTok ด้วยครับ ช่องนี้เลยครับผมก็เจอมาจากช่องนี้เหมือนกัน ผมก็ดูช่องนี้อยู่เรื่อยครับ ชอบมาก เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูพวกตระกูลเครื่องตัวใหญ่ๆนะฮะ พวกเครื่อง big block นะครับ พวกหกสูบตัว big big วี แปด วี สิบ ประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นจากตัวแรกเลยตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น Hino Hino วี สิบ นะครับ อันนี้โลโก้ตัวเลขสิบหาย จะเป็นเครื่องรุ่น วี ยี่สิบสอง ซี จะเป็น วี สิบ นะฮะ วี สิบ ปั๊มสาย สิบ สูบตัว V ครับ ซี ซี ของ Hino นี่ดูง่ายมากครับผม มันจะบอกไว้ในตรง ชื่อเครื่องแล้วนะครับ อย่างตัวนี้นี่เป็นรุ่น วี ยี่สิบสอง ซี ใช่ไหม ซี ซี ของเขาก็อยู่ประมาณสัก น่าจะประมาณสักเอ่อยี่สิบเอ็ด ลิตรปลายถึงประมาณยี่สิบสอง ลิตรประมาณนี้นะฮะ ซี ซี เขาตัวใหญ่มากครับ วี สิบ นี่ อันนี้เครื่องรถบรรทุกครับ พวกนี้จะอยู่ใน Hino Profia ครับผม Hino Profia นี่ชัดเลย วี ยี่สิบสอง ดี นะ อันนี้นะ วี ยี่สิบสอง ดี วี ยี่สิบสอง ซี ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ ฝั่งละห้าสูบครับ ตัวใหญ่มากเลย โคตรใหญ่ครับ เป็นเครื่อง เอ็น เอ ครับผม เป็น เอ็น เอ อันนี้ก็น่าจะเป็นลิ้นปีกผีเสื้อตัวนี้ นี่ อันนี้เป็นหกสูบครับ นี่นิสสันดีเซล เครื่องนิสสัน พี เอฟ อ่ะตัวนี้ เนี่ยครับ เครื่องนิสสัน รุ่นอะไรตัวนี้ นี่ครับเทอร์โบอินเตอร์ ปั๊มสายครับผม เครื่องปั๊มสาย ไม่รู้ว่าเลขเครื่องอยู่ไหน นี่ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันหน่อยครับ ต่อจาก วี ยี่สิบสอง ดี ตัวแรงครับ มาต่อกับตัวนี้เลยฮะ Isuzu ครับผม พลัง Isuzu นี่ หก ดับเบิลยู อะไรตัวนี้ ดับเบิลยู เอฟ นะครับ หก ดับเบิลยู เอฟ หนึ่ง ที ซี นี่ หก ดับเบิลยู เอฟ ตัวเบ้งเลยครับ ตัวใหญ่มากตัวนี้ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่า ซีซี นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าตัวนี้เนี่ย นี่ W หก W เดียวครับ ไม่มี F ไม่มี G ไม่มี A นะ หก W นี่ปกติมันจะมีสามรหัสหลักนะฮะ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู เอฟ ดับเบิลยู จี นะครับ สามพี่น้องตระกูล W ครับ ตอนนี้ก็ ดับเบิลยู จี นะฮะ ที่ว่าใหญ่สุดนะครับ หก ดับเบิลยู จี หก ยู แซด หก เอ็น เอ็กซ์ หก เอส เค นะ พวกเครื่องหกสูบ Isuzu ที่ว่ามีขายตอนนี้นะครับนะ อ่า อันนี้จะเป็นเครื่องอะไรเอ่ย ปั๊มสายป่ะ ปั๊มสาย ปั๊มสาย อ่า เป็นเครื่องปั๊มสายนะฮะ เอ้า เจอเครื่องนอนไปเลย อันนี้เป็นเครื่องนอนครับผม เป็นเครื่องสูบนอนอันนี้ แล้วเราก็ว่าอะไรเกียร์ก็ไม่ใช่ นี่สูบนอนฮะ นิสสัน นิสสัน นะ อันนี้เป็น อ๋อ พี เอฟ หก ครับผม เป็นนิสสัน พี เอฟ หก นะ เครื่องใหญ่นะ พี เอฟ หก ตัวนี้ก็ มีเทอร์โบไหมเอ่ย อ๋อ มีเทอร์โบด้วยนะฮะ เป็นสูบนอน สูบนอนมีเทอร์โบครับ คือสูบนอนเนี่ย ด้วยความที่ข้างล่างมันจะแบบว่ามันเต็มแล้วเนาะ มัน มัน มันเต็มนะฮะ เอาง่ายๆ เลยการวางเทอร์โบนะครับ เลยก็ต้องวางตรงตูดอย่างเงี้ย เนี่ย ตรงนี้เลยครับ ก็ต้อง เนี่ย เป็น header ยาวมาเลยครับ เป็น header ยาวมาเลย แล้วก็ม้วนออกตรงปลายนี้ วางตรงนี้แทนครับ น่าจะเป็นเครื่องบัสนะครับพวกนี้ น่าจะเป็นเครื่องรถบัสมาก่อน พวกสูบนอนทั้งหลายเนี่ย เอ่อ อีซูซุก็มีนะ สูบนอนจะเป็น จะเป็นหก หก อาร์ บี นะครับ จะเป็นสูบนอนด้วย หก อาร์ บี สอง เนาะ หก อาร์ บี หนึ่ง รู้สึกว่าจะเป็นสูบตั้ง หก อาร์ บี สอง นี่จะเป็นสูบนอนประมาณนั้นนะครับ อ่า แต่คุณอีซูซุก็มี ต่อมาก็นี่เลยครับ เค สิบสาม ซี Hino เค สิบสาม ซี ฮะ เค สิบสาม ซี ปั๊มสาย นี่ อันนี้ก็ รุ่นพ่อของ อี สิบสาม ซี นะฮะ หลุดจาก K ปุ๊บมาเป็น E เลยฮะ อันนี้ก็เป็นปั๊มสายอยู่ นี่ เค สิบสาม ซี คือไอตัว ท่อ ไอ ดี นะครับที่ว่าเข้า ท่อร่วมเนี่ยมันก็จะม้วนออกอย่างนี้ ก้มลงเนี่ยครับออกข้างเครื่องเลยไหมเนี่ย เข้าข้างเครื่องเลยลงข้างเครื่องเลย ตัวใหญ่มากครับผมตัวตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่จริงๆนี่ครับเครื่องเครื่องญี่ปุ่นนะ ประมาณนี้ เรื่องราคาไม่ทราบนะครับเรื่องราคาก็ลองถามมาทางเพจได้เลยนะ ก็ลองติดต่อมาดู แล้วก็นี่เลยอันนี้เป็น ยู ดี นะฮะนี่ เอ็ม ดี เก้าสิบสอง ตัวแรงเลยนี่ นี่ ยู ดี เอ็ม ดี เก้าสิบสอง ครับ อันนี้ตัวนี้จะเป็นเครื่องคอมเนาะนี่ครับเครื่องคอม อ่าเป็นเครื่องคอมแล้วตัวนี้ รู้สึกว่ามันจะมีปั๊มสายด้วยนะตัวเนี้ย ปั๊มสายนี่รถเกี่ยวเคยเอาไปวางครับโอ้โหโคตรแรงเลย เอ็ม ดี เก้าสิบสอง เนี่ย วิ่งดีมากเลย ตัวนี้ก็กำลังมันก็ใช่ย่อยนะกำลังมันก็เยอะอยู่นะ อันนี้มันสองร้อยหกสิบห้ากิโลวัตต์ สองร้อยหกสิบห้ากิโลวัตต์คูณ หนึ่งจุดสามห้า ได้ประมาณสามร้อยห้าสิบเจ็ดแรงม้านะหรือตีไปประมาณสักสามร้อยหกเลยครับถึงว่าเรามาแรงจริงกำลังโคตรเหลือเลยเครื่องคอมนะฮะเครื่องคอม เทอร์โบอินเตอร์เครื่องรถบรรทุกครับ ถ้าเกิดว่าหม้อน้ำกับอินเตอร์วางอย่างนี้คือ รถบรรทุกแน่นอนครับถ้าเกิดรถบัสนี่มันจะมาอีกทรงหนึ่ง รถบัสนี่มันจะแบบท่อนุ่งท่อน้ำอะไรมันจะมาอีกทางหนึ่งฮะมันจะออกข้างๆประมาณนั้น อันนี้ก็ เอ็ม ดี เก้าสิบสอง เหมือนกัน นี่พวกเครื่องใหญ่ๆครับผม ตระกูลตัวใหญ่นี่ จี โอ แปด ก็มีครับ จี โอ แปด เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ แล้วก็อันนี้ เค สิบสาม ซี อ่าอันนี้จะเป็นสองร้อยเก้า สิบสี่กิโลวัตต์วงเล็บสี่ร้อยม้าครับอ่าตัวนี้เป็นสี่ร้อย สี่ร้อยเครื่องคอมฮะ เค สิบสาม ซี คอม อ่า ตอนนี้ก็จะเป็น หก เอส ดี หนึ่ง เอ อีซู หก เอส ดี หนึ่ง ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบแปรผันนะครับ เป็นโบแปรผัน หก เอส ดี หนึ่ง นี่ตัวกระบอกสูบตัว ซี ซี นะครับก็เท่ากับ หก ยู แซด เลยนะ แล้วก็มาดูตัวนี้กันครับผมนี่เลยฮะ สิบ ที ดี หนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นเครื่องตัวเรือธงของ Isuzu เลยนะครับเป็น วี สิบ ครับผมรู้สึกว่า Isuzu มันจะมี สิบ ที ดี หนึ่ง สิบ พี อี หนึ่ง อีกนะครับ พวก วี สิบ เนี่ยแต่ว่า เจ้า สิบ ที ดี เนี่ยมันจะเป็นเครื่องไซส์ใหญ่สุดแล้วครับ เครื่องไซส์ใหญ่สุดแล้วตัวนี้ก็ตัวนี้มันจะเป็น วี สิบ สิบ สูบ สี่ วาล์วต่อสูบทั้งหมดก็ วาล์วสี่สิบ ตัวนะครับ นี่ฮะ วี สิบ จะเป็นปั๊มทรายนะฮะตัวนี้ อย่าคิดว่าเรื่องน้ำมันมันจะกินมาก มันจะกินแบบสดนะครับ คือต้องบอกว่าพวกเครื่องใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันลอยตัวเร็วครับ เวลาใช้เนี่ยมันลอยตัวเร็ว มันกำลังมันไม่ต้องแบบไปเค้นตลอดเหมือนเครื่องเล็กครับ อย่างงานสูบน้ำอย่างเงี้ย เครื่อง วี สิบ นะครับ อันนี้คือเจ้าของร้านบอกมา เขาบอกว่า วี สิบ กินน้ำมันน้อยกว่า แปด สูบประหยัดกว่านะครับ เพราะว่ากำลังมันไม่ต้องเค้นเยอะประมาณนั้นนะ อันนี้คือเสียงจากลูกค้านะครับ แล้วก็อย่างรถบัสเช่นกันครับ วี สิบ กินน้ำมันพอกับ วี แปด เอาดิ เออ ประมาณนี้แหละครับ มันไม่ได้ต่างอะไรมากมายนะ พอกันเลยครับ เครื่องสิบสูบเนี่ย มันไม่ได้กินอะไรเยอะขนาดนั้น ถ้าเราเข้าใจการใช้งานนะครับ หรืออันนี้ก็จะเป็น วี แปด เนาะ เป็น วี แปด จะเป็น Hino ครับ อะไรวะเนี่ยตัวนี้ พวกตระกูล วี แปด นี่คือมันใหญ่ทุกตัวจริงๆ เมื่อก่อนคือ เอ่อ เรื่องเทคโนโลยีอาจจะแบบไม่เหมือนเดี๋ยวนี้นะครับ พวกนี้น่าจะเป็นสองวาล์วต่อสูบ เนี่ย อันนี้เครื่องรถบรรทุกครับ อันนี้ เค สิบสาม ซี เนี่ย ประมาณนี้แหละครับ จะมีตัวท็อปๆก็คือ สิบ ที ดี นะฮะ สิบสูบ นี่ สิบ ที ดี หนึ่ง นี่เลยฮะ ก็บอกที่ช็อปเบรก ตัวใหญ่สุดๆไปเลยครับ โคตรใหญ่ ใหญ่มากเลยตัวนี้ นี่ อันนี้จะเป็นฝาครอบ ข้างล่างเป็นปั๊มนะฮะ นี่ก็จะมี วี สิบ Isuzu อยู่ นี่ก็จะอยู่ใน Giga อี เอ็กซ์ แซด ครับ เป็นเครื่องของ Isuzu Giga นอก หายากครับผม เครื่องตัวนี้หายาก หาได้ยากเหมือนกัน นี่ครับ พื้นที่ใน เอ่อ ของบริเวณร้านนะ อันนี้ก็ของที่ร้านเหมือนกันครับผม อันนี้ ก็จะมี หก เอส ดี หนึ่ง ครับ อันนี้เป็นเครื่องนอกนะ อันนี้เจ้าของร้านบอกมาว่าเป็นเครื่องนอก เนี่ยฮะ เครื่องสดมากครับผม ดูแป๊บครับ ขาวๆเลยไหม จะเป็นสเปคตรงรุ่นบ้านเรานะครับ เครื่อง สามร้อยยี่สิบ ปั๊มสายตูดไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะเป็นเกียร์ แซด เอฟ ครับผม เนี่ย เป็นเกียร์ แซด เอฟ มาด้วยอันนี้ อันนี้แปลงปั๊มหรือยัง อ๋อ ยังไม่แปลงนะอันนี้ อันนี้จะเป็นสายที่ว่า อี ซี ยู มัน control นะ จะเป็นสายเข้ากล่อง อี ซี ยู มันจะมีกล่องคุมด้วยครับผม หก เอส ดี หนึ่ง ที ซี อ่าแล้วก็อันนี้จะเป็น เอ ศูนย์ เก้า ซี ครับ ตัวนี้จะเป็น Hino เอ ศูนย์ เก้า ซี กำลังเขาก็สองร้อยสามสิบห้ากิโลวัตต์เดี๋ยวแปลงแป๊บเท่าไหร่ ตัวนี้สามร้อยสิบเจ็ดแรงม้านะฮะ เนี่ยสองร้อยสามสิบห้ากิโลวัตต์เมื่อคูณกับ หนึ่งจุดสามห้า ได้สองร้อยสิบเจ็ดกิโลวัตต์หรือประมาณสามร้อยยี่สิบครับผม เอ ศูนย์ เก้า ซี มันมีหลายตัวนะ เอ ศูนย์ เก้า เนี่ยมันมีตั้งแต่ประมาณนี้แหละ สาม จี สี่ สามร้อยสามสิบ มีถึงประมาณสามร้อยหกสิบเลยครับเจ้า เอ ศูนย์ เก้า ซี เนี่ย นี่เป็นโบไฟฟ้านะฮะ เครื่องประมาณ แปดพันแปดร้อย กว่าซีซีครับ เอ ศูนย์ เก้า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น หก ยู แซด ฝาโหนกนะครับ นี่สามแปด ขีดอะไรเนี่ย ขีดหนึ่งศูนย์สองครับ นี่เป็นเครื่อง จิก้าตัวใหม่เลยเนี่ย เครื่องนิวจิก้าเลยครับ อี จี อาร์ เหลี่ยมน่าจะเป็นยูโรห้าอันนี้ หก ยู แซด หนึ่งขีดหนึ่งศูนย์สองนะ ฝาโหนกฝาสูงเลยฮะ หก ยู ฝาโหนก นี่เลยฮะ อันนี้ติดมากับรุ่น ซี วาย แอล ครับผม ตัวใหญ่จริงๆนี่ หก ยู แซด ก็มีตรงนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็น เอ ศูนย์ เก้า ซี ครับ เห็นฝาอย่างนี้นี่คือรู้เลยว่าเป็น เอ ศูนย์ เก้า นี่อันนี้ก็จะเป็น หก ยู แซด เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นฝาแบน วงเล็บสามร้อยแปดสิบ พี เอส อ่า ตัวนี้เป็นโบลมแต่ว่าถ้าเป็นฝาโหนกนะฮะ นี่คือโบฝาโหนก ฝาโหนกก็จะเป็นโบไฟฟ้านะครับ โบไฟฟ้า ส่วนอันนี้นี่ หก ดับเบิลยู อีกแล้วอันนี้ หก ดับเบิลยู อะไรเนี่ย หก ดับเบิลยู เอฟ หนึ่ง ครับผมนี่ Isuzu หก ดับเบิลยู เอฟ หนึ่ง นะปั๊มทรายครับตัวแรงนะ ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าม้านะครับคร่าวๆเลยนะ พวกนี้รถบัสชอบใช้ครับผมเครื่องรถบัสรถบัสนี่มันต้องการเครื่องที่กำลังใหญ่แรงบิดสูงนะครับ เอาไว้ฉุดคอมแอร์แล้วก็เอาไว้ขับเคลื่อนตัวมันเองประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็น อี สิบสาม ซี นี่ อี สิบสาม ซี อี จี อาร์ เหลี่ยมตัวใหม่เลยเนี่ย อี จี อาร์ เหลี่ยมแรงม้าต้องดูตรงนี้กำลังเท่าไหร่เอ่ย โอ้ลึกมากเข้าไม่ถึง เดี๋ยวอ้อมไปข้างหลังดีกว่าครับนี่ หก ยู แซด ฝาโหนกตัวนี้ก็ฝาแบน โอ้หลายตัวมากเลยอันนี้ติดจองแล้ว โอ้เรียมกิฟ สามร้อยแปดสิบ พี เอส ขีดสามครับนี่ หก ยู แซด ขีดสาม โบลมโบลม นี่ ตัวนี้ขีดสาม มีสติ๊กเกอร์ไว้อยู่แล้ว นี่เดี๋ยวเอื้อมไปครับ สองร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลวัตต์ตัวนี้ก็สามร้อยเจ็ดสิบหกแรงม้านะฮะลองไปค่าแล้วตัวนี้ก็ตีไปสามสิบแปดนะครับคร่าวๆตีไปกลมๆเลยสามสิบแปดนะอันนี้ก็จะเป็น ยู ดี ครับผม ยู ดี จี เอช สิบเอ็ด สองเจ็ดเก้ากิโลวัตต์เหมือนกันประมาณสามสิบแปดเหมือนกันครับคร่าวๆแล้วก็จะเป็น หก ยู หก ดับเบิลยู แล้วก็ อี สิบสาม ครับหลายตัวเลยครับที่นี่เครื่องใหญ่เพียบโอเคครับเดี๋ยวผมพาดูพวกเครื่องเล็กๆบ้างนะอย่างพวก เจ ศูนย์ แปด หก เอช เค นะครับเดี๋ยวพาดูกันนะเจอคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ